ใกล้ช่วง festive แบบนี้มีขนมอร่อยๆไว้ทานกันหรือยังครับ วันนี้ผมพร้อมมาจุดประกายเมนูสุดสร้างสรรค์ ให้ทุกคนได้มาลิ้มรสความอร่อยไปด้วยกันนะครับ
Wok From Home Special จุดประกายสร้างสรรค์เมนูโดยอัมพวากะทิ 100%
ทุกคนรู้ไหมครับว่าเค้กมะพร้าวเป็นเมนูขนมหวานที่ผู้คนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเค้กที่มีความหอมนุ่มละมุนลิ้น ผสมผสานระหว่างความเป็นไทย นั่นก็คือมะพร้าวที่ทำจากมะพร้าวอ่อน และกลิ่นหอมของน้ำกะทิ ผสมเข้ากับความทันสมัยในการทำเป็นเค้กที่ใช้ส่วนผสมของแป้งชนิดต่างๆ เมนูนี้จึงทำให้กลายเป็นที่นิยม มอบให้แก่กันในวันสำคัญต่างๆ อีกด้วยครับ วันนี้ผมจะมาชวนทุกคนรังสรรค์เมนูสุดพิเศษกับเมนูเค้กมะพร้าว Snowman ใน Wok From Home กินหรู อยู่บ้าน เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำเค้กมะพร้าว Snowman กันเลยนะครับ ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ และตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับ แล้วก็เกลือป่นครับ ใช้ speed กลางในการตีนะครับ ตีให้ขึ้นฟูจนเป็น soft peak ครับ อยู่ที่ประมาณ 10 นาที และนี่ก็คือไข่ขาวที่ตีจนฟูที่เราเรียกว่าเป็น soft peak ได้ที่ชูขึ้นมาแบบนี้นะครับ peak เนี่ยก็คือเป็นปากแบบนี้แหละ จะเหมือนลักษณะของปากของนกแก้วครับ จากนั้นเราใส่ไข่แดงครับ ตีให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นส่วนของการใส่ของแห้งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแป้งอเนกประสงค์แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ เราจะต้องนำมาร่อนรวมกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราร่อนส่วนผสมของแห้งเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเอานำมาใส่ในโถนี้ครับ หลังจากเราผสมของแห้งเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะตามด้วยของเหลวก็คือน้ำมันมะพร้าวและกลิ่นวานิลาครับ และอีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ อัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมัน เหมือนกะทิคั้นเองแบบขวดนี้เลยครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่พิมพ์ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาเราตักใส่พิมพ์นะครับ เราก็ต้องตักเพียงครึ่งหนึ่งของพิมพ์เพราะว่าเขาจะฟูขึ้นมาครับ Snowman ของเรามี 2 ไซส์นะครับ คือส่วนของลำตัวและก็ส่วนของหัวครับ ก็จะใช้พิมพ์ขนาดเล็กและก็พิมพ์ขนาดใหญ่ครับ หลังจากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบนะครับ ที่ไฟ 165 องศาเป็นเวลา 15 นาทีครับ เรามาทำตัวมูสมะพร้าวกันต่อครับ เราเริ่มจากการเทวิปปิ้งครีมลงไปก่อนนะครับ เกลือครับ เราจะต้องตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นเป็น soft peak เหมือนกันนะครับ ตามด้วย white chocolate เจลาตินครับ และกะทิอัมพวาครับ แล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่งให้ขึ้นฟูครับ สำหรับในองค์ประกอบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นตัวไส้มะพร้าวนะครับเริ่มจากการนำเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่เข้าไปในหม้อครับแล้วก็กะทิอัมพวาครับ น้ำตาลทรายขาวครับเกลือป่นเล็กน้อยครับแล้วก็แป้งกวนไส้ที่ผมนำไปละลายกับกะทิ หลังจากไส้เราเดือดนะครับก็จะคนพร้อมใช้งานเป็นตัวไส้กะทิ เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ครับ หลังจากที่เราได้องค์ประกอบครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการประกอบร่างตัวเค้กมะพร้าว Snowman กันครับเราเริ่มจากมูสมะพร้าวอ่อนก่อนเลยนะครับตักมูสมะพร้าวเราลงพิมพ์อันนี้เป็นส่วนของลำตัวก็จะใส่หลุมใหญ่หน่อยนะครับของหัวก็จะเล็กลงมาอีกขนาดเบอร์หนึ่งเราไม่ต้องใส่เต็มนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาตัวเค้กมะพร้าวเราใส่เข้าไปตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ และก็ตามด้วยตัวเค้กมะพร้าวของเราครับหย่อนเข้าไปตรงกลางครับส่วนลำตัวที่เป็นอันใหญ่แล้วก็ใช้เค้กอันใหญ่นะครับและตามด้วยไส้มะพร้าวครับปิดท้ายด้วยตัวมูสมะพร้าวอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะนำเขาไปเซตในตู้ช่องแข็งนะครับเป็นเวลา 2 ชั่วโมงครับหลังจากที่มูสมะพร้าวของเราเซตตัวเรียบร้อยนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 2 ไซส์นะครับไซส์ใหญ่จะเป็นส่วนของลำตัวส่วนขนาดเล็กจะเป็นของหัวครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันนะครับลำตัวนะครับ ส่วนหัวเนี่ยเราใช้อันเล็ก 2 อันนะครับมาประกบกันเราโรยด้วยเกล็ดมะพร้าวครับ วางลงไปเราได้หัวแล้วนะครับ ผูกผ้าพันคอครับนี่ติดตาให้ตัว Snowman กันนะครับ ติดจมูกครับน้องต้องมีจมูกนะครับเดี๋ยวน้องหายใจไม่ออกครับมาแล้วนะครับน้อง Snowman ของเราครับเค้กมะพร้าว Snowman น่ารักน่าทานไหมครับเพียงแค่เรามีกะทิอัมพวาก็สามารถจุดประกายสร้างสรรค์เมนูได้อย่างหลากหลายเลยแหละครับ และนี่คือเค้กมะพร้าว Snowman ของผมที่มีความหวานนุ่มหอมละมุนอร่อยเต็มคำด้วยรสมะพร้าวที่ทำจากอัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองนำไปทำเป็นของขวัญสุดพิเศษให้คนที่คุณรักในช่วงเทศกาลแห่งความสุขกันได้นะครับ วันนี้ผมมาจุดประกายความอร่อยให้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วพบกันใหม่ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.